จักสิจมอย่างนั้นแม่จมกระดากระดอกปานบ่เคยจม มิดแต่ดู โอ้ย ไว้ทองหันเท่าแล้วหันเจ้าเชิญไปบ่อนอื่นพุ่นจังไดก็จะเอาไปบ้านพักคนสลาสับ เจ้า ไปหาผู้ชายก็นะ
จมดีโพด
เศร้าจม จมแท้จมว่าป่านบ่เคยจม ลมเสียสับ ไปหาผู้ชายดีกว่า ไปเอาดอก เบบีก๊อกก๊อกก๊อกมีไผ่อยู่บนดอก ก๊อกก๊อกก๊อกพอดีแมวน้อยมาหาแมวใหญ่แล้ว อืม
อืม
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กพูดไปพูดไปพูดไป ก๊อกก๊อกก๊อกตื่นแล้วปอ
เอ้า มาตอนไหน
มาตอนที่อ้ายเห็นนี่แหละ
อันแน่มีพิรุธ พอดีเลยน้องหมาของอ้ายกระตือ
อุ๊ย
อิหยังวะ บ่แม่นติ บ่แม่นดอก
อ้ายอะ
โอ้โห เต็มดังกูเลย
เจ้าสิไปใส่
ไม่ใส่ก็ไปไปสินะบอย
อืม
ปล่อยกูอยากแล้วก็จากไป ได้โปรด
เอ้าแม่นอีอันนี้มึงเป็นอีสัง มึงมาใส่นี่
กูนก
ไม่ยังนก เอ้าอีผีบ้า
น้องกูนก เออแฟนกู
แฟนมึงอย่าง
แฟนกูหนีป้ากูแล้ว
โอ้ยมึงเว้าทีนี้มาจากรอบแล้ว กูถามเนี่ยมึงเว้ามาทีนี้มาจากรอบแล้ว
เอา กูกำลังสิพระเดชเสือกกับมันอยู่ดีมันก็หยุดชะงักกูงงนะมึงมันก็หนีป้ากูเลยอ่ะ
กูกูละนาย ตอนสู่พิษกันน่ะมาหากูตอนดีกันมึงก็ไปหามันคือเก่า
เอา
มึง
เอานี่กูสิเลิก
วะ
กูสิเลิกแท้มึง
กูต้องกินอาหารหมาอีกแล้วล่ะ
บอกแม่แม่กูก็บ่เข้าใจ อาการใบทองที่บอกจมเอาจมเอาแฟนก็บ่เข้าใจอ้าวมึงจะกูเห็นเท่าไหร่
มันก็เป็นตาจมบ่ล่ะมึงเอาปลาหมึกประมาณน้ำนี่นะ
ปลาหมึกอีหยัง
เวลาพิษกันกับแฟนแล้ว กูเป็นหมอ เวลาดีกันกูเป็นหมา
อ๋อ
หามึงเอ้ย
มันก็มีแต่มึงผู้เดียวนี่แหละ
แล้วกูก็สิหนีอีกแล้วเนี่ยนะ
มันก็มีแต่มึงผู้เดียวแหละที่ซอยกูได้กูต้องเห็นจังไดมึง
มึงหยุด กูรู้แล้วล่ะที่มึงถือทิมมันน่ะ
เป็นย้อนอย่าง
เป็นย้อนขายปลาหมึกขายปลาหมึกขายปลาหมึก